มาต่อกันที่ร้านในฝันของเด็กๆ ใครหลายๆคน และที่สำคัญสามีของฉันก็ชอบมันมากด้วยค่ะ ร้านลูกอมในสวีเดน และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ไปรับชมกันเลยค่ะ พามาซื้อของในช่วงวันหยุดค่ะทุกคน คลิปนี้บันทึกในวันที่ 1 มกราคมนะคะ โอ้ยตามหาห้างที่เปิด บางห้างเขาจะปิดเลยค่ะ มีหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ถามมาว่าช่วงปีใหม่วันไปเฉลิมฉลองที่ไหนกันบ้าง ที่สวีเดนนอร์เวย์นะคะ เขาให้ความสำคัญกับวันหยุดค่ะ ถือว่าเป็นวันของครอบครัวนะคะ ก็ทุกคนจะอยู่ที่บ้านค่ะ แล้วถ้าเราไม่มีญาติสนิท เราไม่มีครอบครัว คือเรามีกัน2คน สามีภรรยาแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้การเฉลิมฉลองอยู่ที่บ้านกัน2คน เราจะไม่กล้าไป หรือว่าถามหรือว่าชวนใครมาปาร์ตี้ด้วยเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะอยู่กับครอบครัว เรียกว่าเป็นวันสำคัญของครอบครัว เรียกว่าเป็นวันครอบครัวที่ทุกคนจะใช้เวลาอยู่ กับครอบครัวเท่านั้นนะคะ เราก็จะฉลองกัน2คน มีอะไรเราก็จะทำกัน2คนแบบนี้แหละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้างนะคะ บางห้างก็จะปิดค่ะทุกคน บางห้างก็จะเปิด โดยเฉพาะห้างที่ขายอาหารนะคะ เขาก็จะเปิดบ้างในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อยู่ในยุโรปเราจำเป็นจะต้องศึกษาเวลา แล้วก็จัดการบริหารเวลาให้เป็นไปตามระบบระเบียบของเขา จะทำอะไรตามใจแบบไทยแท้ไม่ได้เลยจ้า เราเจอห้างที่เปิดแล้วก็ขายอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยที่นี่มีอะไรบ้าง ขายอะไรกันบ้างนะคะ เข้ามาในโซนแรกจะเป็นโซนช็อกโกแลต ขนมของเด็กๆ ขนมขบเคี้ยว เยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ ตอนนี้รอคุณสามีนะคะ จะเข้ามาไหม พร้อมกับมุมมองการถ่ายคลิปของ GoPro นะคะ กล้อง อันใหม่ที่เราได้เป็นของขวัญวันปีใหม่ ป้าๆแม่ๆพี่ๆน้องๆ ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะว่าภาพมันเป็นยังไงมั่งดูแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ก็เรียกว่าฝึกการใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าอาหารมีอะไรขายบ้าง แล้วที่สำคัญวันนี้เรามาซื้อขนมปังค่ะทุกคน โซนเอเชีย ที่นี่เป็นห้างที่เขาปรับปรุงใหม่นะคะ วันนี้ รู้สึกว่าจะปรับปรุงเสร็จสมบูรณ์ละ เดี๋ยวไปดูพวกโซนเอเชีย พวกซอส มี พวกซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยอะไรบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ใช่ล็อกนี้ไหม น่าจะอยู่ข้างในนะคะ มองเห็นพริกแกงค่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ อุ้ยเราลืมถือตะกร้ามาด้วยทุกคน เดี๋ยวเดินออกไปดูตะกร้าก่อน เราเดินเข้ามาอย่างเดียวเลยตะกร้าไม่ถือ ขออนุญาต เดินกลับไป เอาตะกร้าก่อนค่ะทุกคน ไปแอบดูคนซื้ออะไรกันดีกว่าค่ะ GoPro <laughs> Vad du göra? Och jag går på titta mat och min man titta godteri. Min liten min.
Jag tar lite.
Liten min.
Jag tror sånn.
Ja, du har? Ja, nog.
Jag sånn det.
Ja, liten. Mynta. แวะซื้อช็อกโกแลตกับคุณสามีก่อนค่ะ นี่เป็นยังไงคะ ที่นี่เขาจะสอนเด็กๆไว้ดีมากเลยนะคะ เด็กๆจะถูกอนุญาตให้ซื้อช็อกโกแลตในเย็นวันศุกร์และกินในวันเสาร์เท่านั้นค่ะ เด็กที่นี่จะไม่วิ่งหาช็อกโกแลตนะคะ แต่สามีเรา วิ่งหาช็อกโกแลตค่ะ สวยเนาะ สีสันแบบสวยงามมาก ในร้านช็อกโกแลต ยังไม่เลิกซื้อ ถ่ายรูปเขายากมาก นายทัก เดินตามแอปถ่ายรูปสามีนะคะทุกคน คนที่ให้ความร่วมมือยากมาก ดูเวลฮาเมีย โอ้ย ลูกตะกัด กลิ่นแบบเยลลี่ผลไม้ค่ะ กลิ่นเยลลี่ผลไม้แรงมาก ให้คุณสามีหยิบ ช็อกโกแลตมิ้นท์กับ ช็อกโกแลตมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอาหารกันต่อนะคะทุกคน ไปดูโซนอาหารกันค่ะทุกคน ที่นี่คือห้างสรรพสินค้าของประเทศสวีเดนที่อยู่ติดกับ ชายแดนนอร์เวย์นะคะ คลิปที่ถ่ายทำเป็นวันที่ 1 มกราค่ะ ห้างจะเปิดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ คนจะน้อยนะคะทุกคน เพราะว่า ถือว่าเป็นวันหยุดที่คนส่วนใหญ่เขาจะอยู่กับครอบครัวกันค่ะ และเรามาตอน ห้างเปิดเลยค่ะ มายืนรอประตูห้างเปิดเลยนะคะ
Var för mycket bröd. Två val, antingen köper vi någon frys och värmer eller köper vi någon choklad.
Oh, vi är hemma. Har frid och varma.
Har vi det?
Ja, vi har tid. De ikke baka.
Nej, de är kul. Båda.
Ja, ägg vi slut. Vi må ha. ไปดูโซนอาหารกันต่อค่ะ เราซื้อไข่นะคะ ไปดูผักสดชอบดูผักสด มีไม่เยอะนะคะทุกคน มันเป็นช่วงวันหยุดค่ะ นี่ที่นี่ก็มีใบสะระแหน่นะคะ มัดใหญ่กว่าที่เราซื้อเมื่อวานอีกทุกคน เอาไปอีกไหมอ่ะ เอาไปอีกดีกว่านะคะ เพราะว่า แช่ช่องฟรีซไว้ได้ค่ะ ผลไม้ผักสดจะอยู่ในตู้แช่เลย เพราะว่าที่นี่ต้องควบคุมอุณหภูมิหมดเลยนะคะ ผักส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศจ้ะ เฮ้ย เรามาเจอโซนเอเชียแล้วค่ะทุกคน นี่พาดูทีละอย่าง มี ข้าวโพดอ่อนนะคะ ข้าวโพดอ่อน กับถั่วงอกผสมกันค่ะ ถั่วงอกกระป๋อง หน่อไม้กระป๋องค่ะ เอาหน่อไม้กระป๋องไปติดบ้านดีกว่า จริงๆเราก็มีแล้วนะคะ มีมะพร้าวด้วยค่ะ เส้นหมี่ มีเส้น มีทุกเส้นเลย เส้นต่างๆ นี่มีเห็ดหอมด้วย เห็ดหอมอ่ะ อยากได้ เอาไปค่ะ แล้วก็ซอสนะคะ ซอสของไทยๆค่ะ ในห้างฝรั่ง นี่คือห้างสวีเดนแท้ๆเลยนะ มีพริกแกง พริกแกงแดง พริกแกงเขียวหวาน นี่นะคะ พริกแกงที่ดิฉัน กินค่ะ จะเป็นแบบนี้ รสชาติกลางๆนะคะ ไม่เผ็ด มีน้ำปลาด้วยทุกคน มีน้ำปลาหลายอย่างเลย มีพริกเผานะคะ พริกเผาแบบที่กินกับก๋วยเตี๋ยวเฝอ ของเวียดนามอะค่ะ ว้าว มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วยนะคะ แต่ว่าไม่มีมาม่าของไทย มีข้าวหอมมะลิด้วย มาดูว่ามาจากไหน เป็นข้าวหอมมะลิเวียดนามค่ะทุกคนเนี่ย ตีตลาดไทยไปแล้วนะคะ ข้าวหอมเวียดนาม อันนี้ อินโดนีเซียค่ะ ข้าวอินโดนีเซียนะคะ หน้าตาไม่เหมือนข้าวไทย อะไรอ่ะ อันนี้หาประเทศไม่เจอ อันนี้หน้าตาเหมือนไทยนะ มาลุ้นกันค่ะ อินเดียค่ะทุกคน ข้าวอินเดียนะคะ เม็ดจะยาวๆนิดนึง โห ทุกคนเอ้ย ข้าวไทยไม่มีแล้วนะคะ ที่ห้าง สวีเดนเนี่ย เขาประเทศอื่นเขาตีตลาดไปหมดแล้วค่ะ กรมการค้าไทยจ๋า พัฒนานิดนึงเนาะ ลองมาดูอันนี้นะคะ
Är du färdig?
Vänta. Är du färdig? โอเค Mycket ris men har ingen thai ris du annat. <laughs> Så smaka. อันนี้หาประเทศไม่เจอแต่เม็ดข้าว เหมือนไทยเลย หาประเทศไม่เจอค่ะอันนี้ บอกว่ามาจาก บริษัทในเวียดนามนะคะ เอ้ย ใน นอร์เวย์นะคะ โอเคค่ะ เราไปกันค่ะ ได้แล้วนะคะ วันนี้มีโอกาสได้พาทุกคนเข้าห้างสรรพสินค้าบ่อยๆเลยนะคะ มาซื้อได้ทุกวัน เป็นการออกนอกบ้าน บังคับตัวเองให้ออกนอกบ้านด้วยค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ